เรียนท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษา ดิฉันนางนุชรัตน์ประสิทธิสินชัย ศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน กีฬาการศึกษาสัมพันธ์มุกดาหารครั้งที่สอง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับหน่วยงานสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกำหนดการจัดงานกีฬาการศึกษามุกดาหาร การศึกษาสัมพันธ์มุกดาหารในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารการศึกษาภาพที่แข็งแรง อาจจะส่งผลต่อการปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการนโยบายจังหวัดในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดสีม่วง ทีมสีแดงและสีชมพู มีการ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยผู้บริหารการศึกษาบุคลากรทางการศึกษาหน่วยงาน และสถานศึกษาจำนวน หกร้อย คนจาก สิบสาม หน่วยงาน การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร สี่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหาร ห้า สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดมุกดาหาร หก วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร เจ็ด ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหาร แปด ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร เก้า โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร สิบ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สิบเอ็ด โรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสอง สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ สวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดมุกดาหาร งบประมาณได้รับการสนับสนุนจากทุกหน่วยงาน และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสนับสนุนจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่งเห็นสมควรได้รับคำขอบคุณในณที่นี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานกีฬาการศึกษาสัมพันธ์มุกดาหาร ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ท่านนุชรัตน์ประสิทธิสินชัย ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมศึกษา มัธยมศึกษา รวมทั้งท่านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารของหน่วยงานทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัดที่เคารพครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจาก จังหวัดมุกดาหาร ในส่วนของหน่วยจัดการศึกษา คำว่ากีฬาการศึกษาสัมพันธ์มุกดาหาร ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองของการจัดงาน นี้เป็นวันเตรียมงาน อกคส เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการประไม่ว่าจะเป็นของมทร ธัญบุรีหน่วยจัดการศึกษาที่มุกดาหาร แล้วก็ยังมี มีอะไรอีกโอ้โรงเรียนของในสังกัดอปทของพวกเรา ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ ก็สามัคคีในการขับเคลื่อนและดำเนินการ ถ้าผมไม่รู้จักไม่คุ้นเคยไม่สนิทกับท่านศึกษา ท่านผอ.ทิตินันท์ท่านผอ.วิสิทธิ์ ต้องรอหนังสือครับ ต้องรอหนังสือไปแจ้งไปดำเนิน แต่พอรู้จักกัน พี่พี่ว่างบ่ยิ่ง นอกจากการใช้กีฬาเป็นสื่อในการออกกำลังกายในทุกมิติที่ออกได้ในแรงร่วมกายร่วมใจร่วมคิดร่วมปรึกษาหารือ ซึ่งถือว่าเป็นมิตรสมบูรณ์ขนาดนี้ ผม หลังจาก สามสิบ กันยายนจากเกษียณนี่ก็ว่าจะไปเอาวิชาเอกการจัดกิจกรรมกีฬาเนี่ยเป็นวิชาเอกไปจัดงาน ว่าจะเชื่อมสัมพันธ์ให้ได้ทั้งหมดมีอยู่ หก เขต หน่วยงานทางการศึกษาทั้ง ทุกหน่วยที่ผมได้นำเรียนและก็ท่านเลท่านศึกษาธิการจังหวัดได้นำเรียนแล้วว่าพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นอกจากกิจกรรมกีฬาที่เราจัดแล้วก็เย็นนี้ก็เห็นบอกว่าจะมีกิจขอเปิดงานกีฬาการศึกษาสัมพันธ์มุกดาหารครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนศรีบุญเรือง ราชบำรุง สงวนราชบำรุง จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนมุกดาลัยบ้านศรีบุญเรือง สงวนราชบำรุง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนมุกดาหาร ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏสกลนคร ระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติด้านการกีฬา เป็นนักกีฬาฟุตบอล เข้าร่วมการแข่งขัน เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาเขตการศึกษา สิบ เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชน อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ยามาฮ่าไทยแลนด์คัพ เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล กีฬาแห่งชาติคัดเลือกตัวแทนเขตสี่ ผ่านการอบรมโค้ชฟุตบอลหลักสูตร C License ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนครูจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬา ครูชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประวัติการทำงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารค่ะ
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
ตัวแทนนักกีฬาวิ่งคบเพลิงค่ะ
เรียนบ้านหนองโอใหญ่ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ อายุปัจจุบัน ห้าสิบสาม ปีนะครับ ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านแวงจังหวัดมุกดาหาร ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนคำชีวิทยาคารจังหวัดมุกดาหาร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาจังหวัดมุกดาหาร ระดับปริญ
ยนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเป้าป่าแสบ สอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลาง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกหินกอง ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึงปัจจุบันนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโอใหญ่ค่ะ ผลงานและความภาคภูมิใจ รางวัลคุรุสดุดี คุรุสภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ รางวัลครูเกียรติยศนะคะ สาขาพละศึกษาจากสพทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลครูสอนดี สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลหนึ่งแสนครูดีคุรุสภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บันทึกเทปโทรทัศน์รายการคนกล้าฝัน ตอนวิ่งสู้ฝันช่องไทย พี บี เอส ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยนะครับ ท่านผอ.สราวุธอาจวิชัยนะครับ
ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดมุกดาหาร โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ครับสุดยอดนะครับวันนี้ แล้วก็ตามด้วยขบวนสีชมพูนะครับ ประกอบด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหาร ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหาร สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โรงเรียนในสังกัดองค์องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ทีโอ เอ วิทยา โรงเรียนเทศบาลสอง วัดนิรมิต โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็น โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลคำชะอีสวยงามมากนะครับ ทุกขบวนนะครับ และก็
ตามมาด้วย
สีฟ้านะครับสีฟ้า
สีฟ้าค่ะ
จาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนะครับ
สีฟ้านะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารจะอันนี้คือนักกีฬาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ที่มานี่คือนักกีฬาทั้งหมดร่วมการแข่งขันทุกรายการนะคะ
เรามาประมาณหนึ่งในสิบนะครับยังมาไม่หมดนะ
ใช่ไหมคะเราเราเอามาแค่ใช่ไหมตัวตัวเต็งตัวตึง
ครับ ไม่หวังอะไรมากสำหรับสปป
เน้นสัมพันธ์
เน้นเน้นรางวัลเยอะๆและสุดท้ายนะครับสีม่วงนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
อ่ะเหรอคะ มัธยมศึกษามุกดาหารค่ะ
มัธยมศึกษามุกดาหารนะครับ เออนะครับ ท่านรองมุกดาหารทั้งสองท่านถือป้ายเองเลยนะครับท่านรองเรียนมุกดาหารนะครับขนลุกเลยนะครับ
นี่นี่ถ้าบอกว่ามีขบวนพาเหรดเนี่ย
ได้
คงจะแบบว่า
แล้วก็
วันนี้
ธงสีในท่านผอ.ปานไทยนะครับท่านผอ.
ค่ะ
ปานผอ.คำชีพิทยาคมนะครับท่านเป๊ะนะครับท่านคือรอดอนะครับเป็น
อ๋อค่ะ ผู้ฝึกครูผู้ฝึกรอดอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะครับสวยงามวันนี้มาครบ ครับขอเสียงปรบมือให้ทุกขบวนด้วยนะครับวันนี้เราคือ Unity นะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆนะครับท่านธนิตทองอาจก็อยู่ในขบวนนะครับพี่ใหญ่ของทางมัธยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งหมาดๆนะครับ ครับก็
ซอฟต์ดริงอะไรได้นะคะได้
เอออันนี้ก็พอประมาณ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะให้ให้ สนุกสนาน
ร่วมถ่ายภาพ นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะถ่ายภาพร่วมกันนะครับวันนี้ก็เออนะครับโอ้สวยงามมากครับสีชมพู นะครับทิตินะครับประสานสอนนะครับท่านให้กำลังใจ วันนี้ท่าน นี่มสี่
นะคะ
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
เลื่อนออกไปไม่เป็นไรครับเรื่องสอบก็
นะคะ
ไม่ใช่อะไรหรอกลูกชายผมก็อ่านหนังสืออยู่ยังยังอ่านไม่จบ จากนั้นก็คลึกครื้นนะครับทางสม หลังจากฟุตบอลคู่พิเศษเสร็จก็จะเป็นกีฬา
นะคะแต่ละหน่วยงานนะคะก็กำลังความทำนะคะแบบนี้ไม่กระทบเรา
นี่มีหมายดีเนาะ นะคะ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าชาวเสมาเราชอบถ่ายภาพนะ
ชอบท่านขึ้นคล่อมแล้วนะคะ
อ่าแต่ท่านครับก็อย่าเพิ่งขี่นะครับรถมันแรงนะรถไฟฟ้าน่าจะแรงนิดนึงนะครับก็นั่งนั่งถ่ายภาพได้
ก็แรง แรงตอนแรงแรงตอน
รถไฟฟ้าจะแรงกว่ารถปกตินะ
ชาร์จไฟหรือเปล่า
วันนี้ถือว่าเป็นคู่แรก โอ้
ขอบคุณครับขอบ ขอบคุณแมทคอมนะครับ ท่านผอจิติ มันนั่งคุ้มเลยหมด
เอาเคล็ดไหมถือถ้วยเอาเคล็ดไหม
ถูกต้องครับเอาเอาเคล็ดเอายอกด้วยนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับนี่เราประชุมในการแข่งขันได้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อเมื่อเสร็จจากการเปิดตัวเสร็จเรียบร้อย